หลังจากที่ได้เข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกแห่งนี้นะครับผมพบว่าที่แห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะครับเรียกได้ว่าเหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสงบนะครับที่รอให้คุณผู้ชมนะครับได้มาพักผ่อนหย่อนใจกันเลยนะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับ ยังมีความคลาสสิกของตัวบ้านนะครับที่มีบรรยากาศถูกแต่งเติมให้คล้ายกับบางกอกยุคเก่านะครับทำให้ที่แห่งนี้ดูพิเศษมากยิ่งขึ้นด้วย สำหรับใครที่สนใจอยากจะรู้จักกับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ให้มากขึ้นกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปคุยกับอาจารย์วราพรสุรวดีนะครับถึงเรื่องราวความเป็นมาของที่แห่งนี้กันครับ
ก็สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะนั่นก็เป็นคนดูแลพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็เห็นเขาเรียกกันว่าวราพรสุรวดีนะคะ สำหรับสถานที่นี้การเป็นพิพิธภัณฑ์ก็เกิดจากการที่วราพรนี้ก็ได้ที่ดินแห่งนี้เป็นมรดกมาจากคุณแม่นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมาศึกษาดูสภาพการศึกษาดูพื้นที่อะไรต่างๆก็มีการตัดสินใจอยู่หลายประการผลที่สุดก็มาจบลงที่ว่าการเป็นพิพิธภัณฑ์ ประเภทท้องถิ่นจะเหมาะกับ สิ่งของที่เรามี มากกว่าเพื่อนก็เลยทำเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้นมาซึ่งก็ได้รับความช่วยเหลือจากท่านผู้ใหญ่นักพิพิธภัณฑ์ทั้งหลายก็ก่อตั้งกันจนกระทั่งเป็นพิพิธภัณฑ์ อย่างที่ก็ท่านผู้ชมก็คงเห็นจากภาพต่างๆในขณะนี้แหละค่ะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็คงจะไม่เหมือนกับพิพิธภัณฑ์อื่นอยู่ประการหนึ่งคือพิพิธภัณฑ์อื่นอาจจะมุ่งเน้นเรื่องการจัดแสดงเป็นศิลปะวัฒนธรรม แต่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มุ่งเน้นสองสิ่งประกอบกันเพราะเราพบว่าชีวิตจะขาดของทั้งสองอย่างนี้ไม่ได้มันเป็นส่วนที่ประสานกันคือสถานที่อยู่ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ เราอยู่อาศัยซึ่งก็ได้แก่ต้นหมากรากไม้อะไรทั้งหลายนั่นแหละเพราะฉะนั้น ก็จึงมีคนมักกล่าวกันว่าที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตคือเหมือนอย่างกับที่เราอยู่กันจริงๆ ส่วนของธรรมชาตินี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาสมัยก่อนคนสมัยก่อนปลูกบ้านก็ต้องมีผลไม้มีต้นไม้ ให้ความร่มรื่น ส่วนมากจะเน้นว่าให้เป็นของที่กินได้เพราะว่าจะต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็จะได้กินก็จะได้เป็นขนมนมเนยไปในตัวไม่ต้องเสียสตังค์ ก็จะต้องมีบ่อน้ำซึ่งจะช่วยตัวเองได้ในการที่จะมีความร่มรื่นอันนั้นเราจะต้องมีบ่อน้ำเพื่อจะ วิทน้ำ มาลดน้ำต้นไม้ดูแลต้นไม้ให้มันดีอยู่เสมอ และจึงอาจารย์ก็มาพบเมื่อเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วว่าผลกระทบของการมีต้นไม้นั้นความจริงคนโบราณอาจจะฉลาดแต่ไม่ทราบว่าตัวเองฉลาดก็คือพบว่าการที่มีต้นไม้ล้อมรอบนี้ก็ทำให้เกิดความร่มรื่นอุณหภูมิก็จะเย็นพอเรามาเดี๋ยวนี้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่า พอเข้ามาในบริเวณบ้านก็จะร่มรื่นเย็นกว่าข้างนอกซึ่งก็เป็นที่ที่ทุกคนต้องรับรู้ทันทีที่เข้ามาเพราะฉะนั้นก็นับว่าคนโบราณก็ฉลาดน่าดูอยู่ ก็เปิดพ.ศ. 47 แต่อาจารย์ทำตั้งแต่ก่อนหน้านั้นคุณแม่เสียปี 33 นะคะก็ 34 เราเคลียร์เรื่อง เราจะอยู่ด้วยกันเพราะเราก็มีพี่น้องหลายคนเราจะอยู่ด้วยกันหรือเราจะแยกกันอยู่สำเร็จก็มาปี 34 พอปี 34 ก็กว่าจะมาเป็นพิพิธภัณฑ์ก็ต้องใช้เวลาคุยกับใครต่อใครที่เขารู้เรื่องว่ามันจะเหมาะสมไหมที่จะเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ระยะหนึ่ง แล้วก็เริ่มลงมือทำ ก็ ก็มาติดขัดตรง IMF ปี 40 ก็เราก็เลยต้องไปขาย ที่อันหนึ่งเพื่อมาหาเงินทำของเราเองเพราะว่าอาจารย์ได้พบว่า เมื่อเป็นพิพิธภัณฑ์ในฐานะที่อาจารย์เป็นนักชีวะเราก็ต้องการสิ่งของที่เหมือนจริงมากที่สุด การที่เราต้องการสิ่งของที่เหมือนจริงมากที่สุดเนี่ยเป็นเหตุให้เราไม่สามารถพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญหรือนักพิพิธภัณฑ์โดยมืออาชีพทำได้ซึ่งก็มีความพยายามแต่อาจารย์คิดว่ามันคงไม่ work ว่างั้นนะภาษาสมัยใหม่เพราะฉะนั้นมันก็จะทำได้โดยตัวอาจารย์เองเท่านั้นอาจารย์ก็จึงลงมือทั้งซ่อมแซมอาคารเปลี่ยนหลังคาใหม่ทาสีใหม่ อาคารหลังที่นั่งใกล้ๆนี่เป็นห้องครัวมาแต่เดิมโยกย้ายถ่ายเทใหม่ให้เป็นศาลา พิพิธภัณฑ์ที่เป็นห้องแสดงที่ มีข้าวของเครื่องครัวอยู่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เป็นห้องแถวเดิมที่เราให้เช่าก็ต้องเคลียร์คนเช่าออกไปซึ่งก็ทุกอย่างก็กินเวลาทั้งนั้น ก็ อาจารย์ก็ถามบ้างไม่ถามบ้างนะก็ดูทุกคนดูท่าทาง happy ดี อาจารย์ไม่ได้ตั้งความหวังมากเพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้ตั้งความหวังอาจารย์ตั้งความหวังแต่เพียงว่าใครที่เข้ามาณสถานที่นี้มีความสุขเล็กๆน้อยๆกลับไปจะชอบดูของหรือไม่ชอบดูเดินเล่นไปเฉยๆเขารู้สึกว่า ไม่เลวที่มาก็ถือว่าพอใจแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ตั้งความหวังสูงส่งต้องมาเห็นอะไรต้องมาเห็นอะไรความอะไรมากมายก่ายกองเพราะว่าพิพิธภัณฑ์นั้น อาจารย์สร้างขึ้นมาทำขึ้นมาเป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อจะสร้างพื้นฐานของการมีพิพิธภัณฑ์คือทำให้เด็กเล็กหรือผู้คนไม่กลัวพิพิธภัณฑ์ ไม่กลัวที่มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ จากพิพิธภัณฑ์เราซึ่งง่ายเข้าใจง่ายเที่ยวง่ายเดินทำอะไรยังไงตามใจได้ง่าย ก็จะทำให้เขาเกิดความสนใจพิพิธภัณฑ์อื่นๆที่มีลำดับสูงขึ้นไปที่มีศิลปะวัตถุหรือมีสิ่งของที่เป็นสิ่งสำคัญของ ประเทศเราซึ่งจะต้องจัดเก็บเอาไว้ เพราะฉะนั้น เริ่มต้นมันต้องเริ่มต้นในการพอใจเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ขออาสาเป็นฝ่ายสร้างความพอใจ การสนับสนุนพิพิธภัณฑ์ก็ไม่ยากอะไรอาจารย์ก็เพียงแต่แค่ขอเชิญมาชมและพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ที่มีคนชมมากขึ้นตามลำดับเนี่ยก็เกิดจากการบอกปากต่อปากเราไม่เคยได้ใช้สื่อเป็นกิจจลักษณะอะไร สื่อมาทำข่าวเหมือนกันก็ทำข่าวอย่างที่ทำกันนี่แหละมีกี่หลังคามีห้องมีของมีอะไรๆก็ว่ากันไปก็มาอาจารย์คิดว่าก็มาทุกสื่อนะไม่ว่าสื่อจะตั้งใหม่ทุกคนก็ต้องมาใช้สถานที่นี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าไม่มีสถานที่แห่งนี้อื่นๆ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นสถานที่แห่งเดียวที่มีอยู่ที่ทำเช่นนั้นได้เพราะฉะนั้นอาจารย์พบว่าข่าวเช่นนั้นมันก็จะไปอยู่ตามรายการตอนอะไรตอนกลางวันตอนบ่ายหรือตอนอะไรหรือตอนดึกดื่นเที่ยงคืนซึ่งไม่สามารถเรียกร้องหรือประทับใจคนชมได้ในด้านการจัดเวลาเพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่ได้ทราบข่าวนักจากทางด้านสื่อ เราก็เก็บมีทุกคนก็ส่งวิดีโอมาให้อาจารย์เป็นตั้งเลยก็แต่ว่าก็ยังได้ผลทั่วเรื่อยๆก็จะมีคนมาดูใช้ปากต่อปากแล้วก็สื่อที่มีคนนิยม หลังจากสื่อนั้นออกก็จะมีคนมาดูจำนวนหนึ่ง แล้วก็จะจางไปก็ถืออีกจำนวนหนึ่งเขาก็มีแฟนคลับเขาทำนองนั้นแหละก็จะมีคนมาชมเพราะฉะนั้นก็การที่มีข่าวออกต่อเนื่องมันก็ช่วยเหตุการณ์ และก็เผอิญเราก็เกิดมีวิกฤตซึ่งอาจารย์ไม่คิดว่าจะมีแต่ก็กลับเป็นโอกาสได้ทำให้มีผู้เข้าชมจำนวนมากแล้วก็เขารับรู้มากเพราะเดิมทีนั้นการทำสถานที่นี้ ก็อาจารย์ก็ต้องใช้อะไร ใช้ ระบบเก่าเพราะว่าการทำ เราก็ไม่ใช่ต้องมานั่งโอ้อวดอะไรเวลาเราทำอะไรเราทำอะไรเราก็ต้องมี เป็นอย่างที่พูดกันใช่ไหมคนไทยทำก็ต้องเป็นปิดทองหลังพระเพราะฉะนั้นการที่จะโปรโมทการที่จะโอ้อวดไปอาจารย์จึงไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองก็แต่อาศัยได้ว่าคนที่เขาบอกต่อกันไปเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็หวังว่าเราก็คงจะ คง tradition นี้ไว้เรื่อยเพราะฉะนั้นก็จะมีผู้คนมาดูแล อย่างเช่นตอนนี้อาจารย์ก็ยังบอกว่า ใครที่มีลูกมาบอกนะลูกเอ้ยอีก30 ปีเธอมาดูแล้วมาดูว่าพิพิธภัณฑ์ยังอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นความถาวรหรือความยั่งยืนของพิพิธภัณฑ์มันอยู่ที่ผู้เข้าชม ไม่ใช่อยู่ที่ตัวอาจารย์ ก็ไม่มีข้อปฏิบัติอะไรเข้าชม พูดถึงข้อปฏิบัติหนึ่งห้ามสูบบุหรี่ห้ามกินเหล้าเพราะไม่ใช่สิ่งพึงประสงค์ นะ แล้วก็ เข้ามาก็แต่งกายอะไรก็แต่งกายตามใจ ขึ้นบ้าน ก็ถอดรองเท้าเพราะการถอดรองเท้าไม่ใช่เจตนาไม่ใช่เรื่องของอาจารย์ว่ามาบ้านฉันต้องถอดรองเท้าแต่เพราะว่าธรรมเนียมไทยบนบ้านนั้นเขาใช้ไม้สักเขาขัดพื้นสะอาดเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อคุณเล่น ใส่รองเท้าขึ้นมาก็ ไม่มีแย่ใช่ไหม คนทำความสะอาดก็จะย่ำแย่เพราะฉะนั้นการที่เราคงความสะอาดอยู่ได้ก็เพราะช่วยกันระวังนะคะ ต้นหมากรากไม้ก็ขอได้ไม่ขัดข้องขอเอาไปปลูกต่ออะไรก็ได้ไม่ได้ขัดข้องแต่สิ่งที่ไม่ให้ทำก็คือกรุณาอย่าทิ้งขยะ เพราะว่า มันไม่ใช่บ้านอาจารย์ใช่ไหมไม่ใช่เฉพาะสถานที่แห่งนี้ใช่ไหม มันไม่ควรจะทำ แล้วถ้าเผื่อมาทำอาจารย์นี่เคยเป็นครูเก่า เพราะฉะนั้นครูเก่าเจอใครอาจารย์ก็ถือว่า81อาจารย์อายุ81เพราะฉะนั้นคนที่มาชมก็ต้องเป็นรุ่นหลานรุ่นลูกศิษย์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะต่อว่าเอาเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรทำและไม่ใช่ไม่ควรทำแต่ในพิพิธภัณฑ์ของอาจารย์ควรจะให้มันติดเป็นนิสัยตลอดไปจริงไหม ขอแนวคิดที่ดีเกี่ยวกับธรรมชาติง่ายนิดเดียวคือคุณอย่าไปยุ่งกับมันเจอหญ้าก็เจอต้นอะไรเวลาจะถ่ายรูปเวลาอะไรก็อย่าไปเหยียบมันปล่อยมันเฉยๆแล้วมันมีน้ำฝนลดหรืออะไรลดมันก็จะโตมันก็จะงอกงามเองอย่าไปรังแกมัน เท่านั้นธรรมชาติเขาจะช่วยตัวของเขาเอง
และนี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ชาวบางกอกนะครับในวันนี้ที่เราได้นำเสนอกันนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับที่ชื่นชอบความคลาสสิกนะครับความเป็น ไทยเดิมไทยโบราณนะครับรวมถึงธรรมชาตินะครับน่าจะชื่นชอบที่นี่กันนะครับโดยเฉพาะใครที่กำลังมองหาสถานที่นะครับให้พักผ่อนนะครับแต่ว่าไม่ได้ต้องการให้มันเป็นธรรมชาติเต็ม 100% นะครับอยากจะให้มีที่ได้พักนั่งพักดูเรื่องราวต่างๆนะครับเพื่อเสริมความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ให้ตัวเองนะครับที่นี่เหมาะมากเลยทีเดียวนะครับ และก่อนที่เราจะจบรายการกันในวันนี้นะครับผมมีสกู๊ปนะครับของโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามานำเสนอกันนะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงความคืบหน้าของโครงการนี้ครับ ซึ่งในตอนที่แล้วนะครับเราได้พูดกันถึงภาพรวมของโครงการนี้กันไปในส่วนของขั้นตอนผังแม่บทระยะนำร่อง 14 กิโลเมตรโดยแบ่งเป็น 12 แผนย่อยกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าโครงการพัฒนาริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับในครั้งนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกันในเรื่องของแผนงานอนุรักษ์สืบสานและสร้างสรรค์กันต่อครับโดยจะเริ่มกันที่หัวข้อปัญหาและโอกาสสู่อนาคตของแม่น้ำเจ้าพระยาและจะมีอะไรบ้างครับเชิญฟังได้นะครับจากอาจารย์รณฤทธิ์ธนโกเศศได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ ผมอาจารย์รณฤทธิ์ธนโกเศศนะครับเป็นอาจารย์จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ ในผมมาร่วมโครงการนี้ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ชุมชน รวมทั้งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิสถาปัตยกรรมในเชิงอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมครับ เริ่มต้นที่ปัญหาเนี่ยถ้าเรา มาที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะทุกวันนี้เราจะพบว่าปัญหาแรกเลยคือน้ำเสีย นะฮะโดยเฉพาะยิ่งเวลาช่วงน้ำลด นะครับแล้วก็ในช่วงน้ำลดสิ่งที่เราจะเห็นต่อเนื่องจากน้ำเสียก็คือเรื่องของขยะ นะฮะริมแม่น้ำซึ่งมีทั้งขยะที่ตกตะกอนนะครับทั้งขยะ ที่มี เรื่องราวเนื้อหาทางประวัติศาสตร์โบราณคดีจนกระทั่งขยะใหม่ๆนะครับที่ตกตะกอนนอนก้นในขณะที่เมื่อน้ำมาก็พาขยะเนี้ยนะฮะไปตกตะกอนตรงปากแม่น้ำ นะฮะซึ่งกลายเป็นขยะที่อยู่ในอ่าวไทยนะโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของถุงพลาสติกซึ่งเราพบ ตามพื้นที่ท่องเที่ยวมากมายอย่างเช่นพัทยาหรือว่าหัวหินนะครับถ้าเราสังเกตดูให้ดีเนี่ยขยะไปถึงโน้นเลยนะฮะจากแม่น้ำเจ้าพระยารวมทั้งแม่น้ำอื่นด้วยอย่างแม่น้ำท่าจีนแม่กลองนะครับแล้วก็บางปะกงซึ่งอยู่ในลุ่มน้ำเดียวกันตัวนี้คือปัญหาที่ผมคิดว่าทุกคนคงมองเห็นนะฮะถัดมาจะเป็นปัญหาที่เรามองไม่เห็นนะครับนั่นคือปัญหาของตลิ่งพังนะฮะซึ่งเกิดจากการพัฒนาพื้นที่บนฝั่ง แล้ว ตีกรอบให้น้ำเนี่ยไหลเร็วและแรงขึ้นนะในกรณีที่เวลาน้ำเหนือนะครับคือมีฝนตกในหน้าฝนเนี่ยน้ำเหนือก็ไหลบ่ามาเนี่ยนะฮะตลิ่งก็จะพังนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือผลพลอยได้คือน้ำท่วมผมจะเรียกผลพลอยได้คงไม่ถูกอาจจะเป็นผลกระทบก็คือเรื่องน้ำท่วมนะฮะซึ่งเราก็จะมักตลิ่งพังเราก็ทำเขื่อนกันตลิ่งน้ำท่วมเราก็ทำเขื่อนกันน้ำท่วมนะฮะเขื่อนน้ำเจ้าพระยาก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับในส่วนของ เขื่อน กันตลิ่งเนี่ยเราก็พบว่าในอดีตเนี่ยเขื่อนกันตลิ่งนี้จะเป็นเขื่อนกึ่งธรรมชาติเช่นเอาหินไปกรุ กระทั่งในโบราณจริงๆเลยนะครับเอาเข็มไม้มาตอกเนี่ยนะฮะแล้วก็ยึดนะฮะให้เป็นโครงสร้างเนี่ยเขื่อนทั้งหมดเนี่ยนะครับเขื่อนเหล่านี้เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับธรรมชาตินะฮะเขื่อนไม้ก็ไม่ได้ตีปิดสนิทมีช่องให้ธรรมชาติให้งูเงี้ยวเขี้ยวขอเนี่ยนะครับให้สัตว์ต่างๆแม้กระทั่งปลาก็ไปฝังตัวนะฮะในดินได้ในบางหน้าสำหรับปลาบางชนิดนะครับโดยเฉพาะยิ่งอย่างปลาตีนเนี่ยซึ่งในลักษณะของภูมิทัศน์หรือป่าริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยที่เรียกว่าป่าชายเลนชายคลองเนี่ยจะมีสรรพสัตว์พวกนี้อยู่เยอะมากนะครับเขาก็เอื้อต่อการให้ สรรพสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเชื่อมโยงกันดินกับน้ำยังเชื่อมโยงกันพอมาวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราสร้างขึ้นเพื่อกันตลิ่งกับการกันน้ำท่วมเนี่ยมันตัดขาด นะฮะสิ่งที่เป็น องค์ประกอบสำคัญยิ่งของธรรมชาตินั่นก็คือดินกับน้ำ นะฮะให้แยกจากกันหากว่าเราไม่ได้อยู่ริมแม่น้ำเราจะไม่ค่อยรู้สึกนะครับอันนี้เกิดมาจากการพัฒนาหลากหลายเหตุหลายปัจจัยนะที่ส่งผลทำให้เกิดการตัดขาดระหว่างดินกับน้ำแล้วเรามองเห็นว่าเป็นของดี แต่ในการศึกษาของเราในเบื้องต้นเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นปัญหาสำคัญยิ่งเลยนะครับ ประกอบกับหลายๆท่านที่มีการศึกษาวิจัยกันมาก่อนเนี่ยนะครับก็ตั้งประเด็นตรงนี้ไว้นะฮะทั้งนักวิชาการอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยนะครับก็เคยพูดถึงประเด็นนี้อย่างค่อนข้าง ชัดเจนนะครับแล้วก็เข้มข้นถึงขนาดที่ว่าเคยมีการ ทำเรื่องไปถึงท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในเรื่องของการขอร้องอย่าให้ทำเขื่อนกันน้ำท่วมไม่สูงเลยนะฮะซึ่งนอกเหนือมันจะตัดขาดระหว่างดินกับน้ำแล้วเนี่ยมันตัดขาดระหว่างวัฒนธรรมซึ่งมนุษย์สร้างขึ้นนะชุมชนทั้งหลายสิ่งก่อสร้างทั้งหลายที่มนุษย์สร้างขึ้นบนฝั่งบนตลิ่งเนี่ยนะครับกับในน้ำ นะซึ่งก็คือธรรมชาติแล้ววันนี้เราลืมสิ่งที่อยู่ระหว่างดินกับน้ำไปอีกนั่นก็คือเรือนเสาสูงที่ตั้งอยู่บนน้ำและก็เรือนแพเรามองสองสิ่งนี้นะครับว่าเป็นสิ่งที่ผิด นะฮะด้วยกฎหมายวันนี้เนี่ย การอยู่เรือนแพลำบากแล้วถ้าไม่มีข้อยกเว้นนะครับ หรือ การอยู่บ้านเรือนะในเขตเมืองอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยใครมีเรือลองมาอยู่สิครับลำบากแล้วนะฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเคยเป็น นะฮะวิถีวัฒนธรรมที่ตั้งอยู่บนฐานของการน้อมต่อธรรมชาติเคารพต่อกฎธรรมชาตินั่นก็คือเรื่องของพื้นที่น้ำพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วการที่เราถอดรหัสธรรมชาติแล้วก็อยู่กับน้ำได้อย่างงดงามเมืองอย่างกรุงนโกสินทร์เนี่ยนะครับถ้าเราดูในโมเดล ที่อยู่ในศูนย์เนี่ยนะฮะเราจะเห็นว่าถึงแม้จะมีรั้วรอบขอบชิดมีกำแพงเมืองมีคูเมืองนะครับแต่ข้างในก็เต็มไปด้วยโครงข่ายของน้ำนะฮะนอกเหนือจากที่เราสัญจรโดยใช้น้ำแล้วเนี่ยก็เพราะว่าไอ้โครงข่ายคูคลองเหล่านั้นเนี่ยมันช่วยในการระบายน้ำช่วยในการรับน้ำไปจนกระทั่งวันที่แล้งเราก็ทดน้ำเข้ามาให้พื้นแผ่นดินมันชุ่มชื้นอันนี้คือหลักการในการอยู่กับธรรมชาติ
และตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการออกซิเจนกรุงเทพกันแล้วนะครับ ในครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับที่ท่องเที่ยวแห่งไหนนะครับ แล้วก็น่าสนใจแค่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันได้ครับ ทางช่อง MetroTV โทรทัศน์มหานคร PSI 221 ทุกวันอังคารเวลาเดียวกันนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ